ผมว่าถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรม
ค่ะ
คุณทักษิณเนี่ยเขาเคยทำให้เห็นเป็นรูปธรรมมาแล้ว
อาค่ะ
มันเป็นนโยบายที่เขามักจะพูดกันว่า
อืม
ประชาธิปไตยกินได้
ค่ะ
ก็คือนโยบายมันต้องกินได้
อืม
30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยมันกินได้
ค่ะค่ะ
กองทุนหมู่บ้านเนี่ยมันกินได้
อืม
พักหนี้เนี่ยมันกินได้
ค่ะ
นะฮะ ต่างๆเหล่านี้ที่เป็นรูปธรรม นักการเมืองพรรคการเมือง
อืม
อย่าได้แต่สักว่าโม้กันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นควรคิดนโยบายที่มันทำได้จริงๆและมันแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้จริงๆนั่นแหละผมลองยกของเก่าให้เห็นเป็นตัวอย่างแต่ถ้าอยากสักแต่ว่าพูดกันแล้วมันไม่สามารถปฏิบัติได้จริง
อืม ค่ะ อืม
หรือสักแต่ว่าดูดีไปเท่านั้น
ค่ะ
มันไม่มีประโยชน์อะไร
อืม